วางกันเองแล้ววันนี้ ลังสาดใหญ่ว่าเบอร์เนี่ยเบอร์เบอร์กึ่งได้มั้งนี่ ลังสาดสูงว่าคืบตรงไหน ไม่ ลังสาดเครื่องดีเซลมันต้องสักปัก <laughs>
ทำไม่ติด
เอามานะ กดเลย ก็ต้องระวังต่อต่อต่ออีไปลังสั้นต่อนัก กลวยไปตั้งหลัง ไอ้ปือ เดี๋ยวไอ้ลังซัดเครื่องติดก็ทำมาเหรอมัน นั่นแหละพอว่า เครื่องสตาร์ทติดก็รุ่นเหรอ มัดโต้อย่างเดียว ไม่ปักชุกตัวเดียวแลนไม่ทันนะลุง <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวไม่ทันตัวเดียว
นี่เฮียปั้นตี
<laughs> นั่นแหละนะได้ใส่กักบูทไม่ปืนนะจ้า เดี๋ยวพอเครื่องติดเลี้ยวกันเนื้อ ตกรอบหลายเดือนนะ
ว่ากูเลยครับ มึงมึงต่อยครับ จอบก็ไม่ให้หรอก โอ้ยจบตัวโยด
<laughs> เล่นตัวหยอดก่อน
ตัวโยด
หัวที่ <laughs> ตัวโตเล่นลาลา โตเน่ลังซาดนี้ ถ้าต้องมั่งนะเจ้า <laughs> ไอ้ลังซาดโต ห่างกังเริ่มเดินหน้าแล้ว เออลุบมังอย่าหลืออย่าอัน
เวียดหรือ
อะไรวะอย่าจึกตอนเดียวได้เล่นกันนุกอะ มันเลียวกันตั้งเรื่องราวแต่เดียว อืม
โอ้
ว่างกันนี่วันที่สามอ่ะนี่โลตั้งกันแล้วตะ หลักโต้เนี่ยแต่เดียวก็เดี๋ยวเปลื้อเปลื้อ พอมายืนแก่ๆมั้งอะเพื่อแต่เดี๋ยวลังซาดโต้เพื่อกบนอนอยู่แต่เดี๋ยว <laughs> เบียร์ได้ท้ายพอได้ช่วย เพื่อว่าไปแล้ว อยู่แก่ๆไว้ เบียร์ได้ท้ายเพื่อพอได้จักช่วยดึงช่วยเลย
เวียนไปตายทางชาติฐานนี้เวียนเวียนไปตั้งตายทางชาติ เก้า เก้าเกิดเนี่ย
ก้าวโตเลยอ่ะ
เสียนเสียนโยก ก็เพื่อ
ก้าวโต อยู่เล่นไหม
แต่ว่าที่ต้องเล่นเขาแต่เดี๋ยวพอหลังสิบห้านาทีต้องเล่นลังซาดแต่เนี้ย
มาไม่กลัวเร็วหยิกโตเลย
<laughs>
ว้า
ได้อันเดียว
ต้องแพ้เนี่ย
ไม่เอาที่รถไม่ไหม้เก๊กเรา
ดีไว้ ยังหลักถุมไม่ได้ก็หลักถุมไม่ได้ก็
ลังซาดยังหลักปลักไม่ได้ดิ
ไอ้เก้าแม่ขึ้นบน
อืม
ลูกมันเหมือนจีนนั่ง
ก้าวโตลงเลยไหม ไอ้พี่นั่นเลขคนเรา มาเปกลาง
เวียนมึงเวียนไปตั้งใจตั้งใจไปก้าวมัน
นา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 ลงเวียนไปทีลังสัตว์
ออกจากรั้วลง
ไก่
ของมึง
ไอ้ข้าวมัน
เอาออกของอื่นนี่กลางนี่
ไอ้ เปล่าเองกัน
ตั้งใจเดี๋ยวเวียนจะ
ลังสัตว์เหลื่อมเวียนนะกา
ดีเข้าไป
ลูกโอ้ตะกร้าจอตา
ไป
หยุดไม่ได้หยุดตุก ตุกกลับ
มึงเอาไว้มึงหยุด
ป่ากลางเก้า ป่ากลาง ตัดไปเลย
ใจตังเท่าเราวันนี้
ตกหมัดอย่างเดียวไม่อ้างเลยครับอ่ะ
ตัง
เออเออ แทงไป
โอ้ยเลยโต๊ะ
<laughs>
หมัดจังหมัดจังวันนี้
เขาไม่ได้แต่งเลยจังอ่ะอืม
เดี๋ยวน้อย
จังเลย
ฉันเลยมองหู
เรา
เราไม่ได้เรียบร้อยเลยวันนี้
<laughs>
โอ้ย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 
สวยจ้าสวย
ทำงานแล้วอะ งานแล้วอย่าให้มันได้โตนะ
โอ้โอ้
หลักโตนักอีตาย
ไม่เจอไม่ ไม่เจอ
ตาจังหวะอยู่นานน่ะลังสัตว์ว่ะ
เมื่อเช้าเลยไหมอ่ะ ฮะ
<laughs> อันถึงรัวแล้วอะไรเดี๋ยวครึ่งรัวแล้วอันเข้า
เลยอ่ะ
โตมา
อันเข้าไปครึ่งรัวแล้วอะไรเดี๋ยว ใส่เกียร์เบรกไม่ทันเลยอย่างเดียว
ไงลงลง
อันแล้วลูกหยัดรั่วมัน
คิดรู้อ่ะเนาะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ลองมั่งเลยเว้ย
เดี๋ยวจำเลยป้าป้าดูเราเท่านี้
พอพอไอ
ป้าโจ้ป้าเดี๋ยวเก้าดูเก้าโน้นป้าดู
ไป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  ไปไป
มาเลยต่อไหน
อ๋อโกรธแล้วที่อัน โกรธน้องแล้วทีโกรธน้องแล้วน้องไม่ไม่ไหวหน้าพี่ตั้งอ่ะ โกรธแล้ว
อยาก
โกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้วแล้วเดี๋ยวน้องยัดรัวแล้ววิบ วิบแล้ววิบแล้ว วิบแล้ววิบแล้ว
มาแล้ว
น้องยัดรัวแล้วเดี๋ยวน้องไม่ให้ไหวหน้าพี่ตั้งอ่ะ ยัดรัวเลย
เบ็ด
ใส่เบรกไม่ทันเลยเดี๋ยว
มาโตแล้วยังลูกยัง
โกรธแล้วโกรธแล้วไม่
โอ้ตาเด็ก
<laughs>
ตาเด็กเล็ก
โกรธแล้วโกรธแล้ว โกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว
เฮ้ย
เลียวกันแล้วใช้ความแข็งแรงอะ โกรธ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  โอ้ดาตาแดงจริงวะเนี่ย เข้าตาหรือเปล่าปือเข้าตา เห็นตาแดง อืมแทง
รับไม่ง่ายเลยวันนี้
อืมนางสัตว์หมัด
ไม่ง่าย
อย่างเดียว
เกาะอย่างเดียว
ก็ไม่ให้แทงเลยวันนี้
เกาะ จะลากจะลากวันนี้จะลากเลย
แต่ก้าวกัดใจไม่ได้แทงเลย อ่ะอันเลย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 ลูกรถมัน ถ้าไม่ดึงนะเจ้าวะ ไป ลึกไปแล้ว
โย่เพิ่งได้ดิ
<laughs> อืม
ไม่โต๊ะ
ไม่โจกก็แล้ว
เผื่อไม่โต๊ะ
หมัดดีก็ดีฮะเออ
ไปโจ๊ก
เออ
ไหนอ่ะ
ไอ้หลังซาตีก็วันนี้ซาเก่ง
ไหน
หลังจากดีเขาไอ้นี่แทงออกมาซาดแกงยาว
โอ้ต่อไหนเลยลงลงเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะยอดดีแล้ว
โอ้ยอกอ่ะ
เดี๋ยวไม่ยอดดีไม่โตเองแล้ว
แต่งพวกไม้เหรอเจ๊
ๆขึ้นขึ้นมาสู้ซีตะกี้แต่รอบนี้
แต่งพวกไม้เหรอ มันต้องที่เลย
น้ำเดียวมันเหลือจ้ะ
ต้องที่ใช่ไหม
เออน้ำเดียว น้ำตาปลาเดียว
อืมขึ้นบนนิดนึงอะ
เน็ตรักพอดี
อย่าลงนะเดี๋ยว
เต็ม
ไม่ปละ
จบสืบเน็ตรัก
ระวังนะตกตือไม่ปลักมุดอะ ถอยออกมาจะ เต้นออกมาจะ
ไอ้ลังชาติไม่เล่นไอ้ก้าวเล่น
อืมรายเดือนนะมันก็
ตั้งเล็กนัว ว่างหัวก็ทุก
อู้โอ้ต้อยแต่งแล้วกัน <laughs> การังสไลด์เลยเลย <laughs> ส่งแรงไปดอกการโต๊กแสดงอ่ะการังสไลด์เลย
ไอ้ลังชาติมันได้ มีอยู่แล้วไอ้ไอ้ก้าวตกหลบ
ครับมันวางตรงไล่เร็วก่อน
สิบสามนาที
ลังชาติ
<laughs>
ลังชาติ
วางตรงไล่เร็ว
โคตร
ลุกไปชนพอไปลำไปชนกันตรงไรแต่ไม่เห็นในตรงไรโน่น
อืม
ไอ้ลังชาติไปลำแก
นี่เมื่อวานไอ้ไอ้ตัวนี้รุดอ่ะเอา ไอ้ก้าวรุดแล้ว
ไอ้ก็ไอ้ก้าวลุดมามามาจ้าไปลังตา
แล้วตกกับลมไปแล้ว แล้วมันชุดเกียร์ก็ลมแล้ว
ลังชาติหลัง
รถเกียร์
เจ็บถึง
แต่งได้เลยบ่หลังจากวังนี้ <laughs> ไล่ไม่ไล่ป้าเดินท่อดินเล่นๆได้อะ
เดินเดิน เก้าโหดเด็กคนโหด
อืมป้าท่อดินเล่นๆป้าให้มัน
เดินจะ จากบ้านไปลาดเรื่องกลับมา
อ่านี่ป้า
เดินเล่น
ตั้งใบปลิกก็ได้ป้าไปเดินท่อดิน
เห็นปลาที่ใต้เลยเลยหก คนมันเหนื่อย ปลาที่ใต้
สิบสี่นาที
บาย
ไม่อ้างไงเลยหลังจากเอออันเนี้ยอ้างเปลือกจังหวะ
เอาว่า
กดว่างไว้ตอนนี้นะ ไม่รู้ใจมันตัดซะ
พอใจไหม
อืม มันปืนลาวตัดซะเจ้
เก่งอะไรมั้ง
ไม่ถืออย่างเดียว ไม่รู้มันตัดตอนไหน
เวลา
นั่นดีเลยจอไม่อันไม่รู้ตัดนานแล้วไหม
ไม่ถึงนาที เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสิบสาม
อืม
พอพอเปิดเลยสิบสี่พอพอพอเปิดเลยสิบสี่ก็มาก็
ตัดไม่นานดิ ปปักหน้าจอก็กดเลย
เม็ดแล้ว
ลุงเนี่ยรัก
ที่ว่าเหล็กเดียวสิบมาถึงนี้บวกต่อไป
หรือว่าเม็ด
สิบหกนาที
วางที่ฟุตบอลนะ
<laughs> เออ
โอ้นี่มันได้ครับ
แล่สัก
เละ เต้ตรงไหลว่าจะ
แล่ยี่สิบนาทีอยู่ได้
ได้
ยี่สิบนาที
อืมเดี๋ยวคิดว่า
กำลังสวยสิบหกอ่ะ
อืม
ไป ไป
มันไม่ลือได้วังจะลาดวันเนี่ยดีอะ หัวเองชี้ไอ้ลือเบื่อ
เฮ้ยมันปรับอยู่ ในน้ำนี่
อืม วนอยู่แต่ตรงนั้นนะ
นี่โรน นี่แมงดากันมึง
<laughs> สิบเจ็ดนาที
ไม่ได้ไม่เอาของมัน
เสียงตัวน้อยเสียงกาวบ่ เสียงหนังโกนะ
กลับมากัดใจกัดใจจังวันนี้ อย่า
น่ะลงชุดรอบ กี่กลนเปื่อยไหมล่ะ
จะไม่กัดใจแล้วกัดใจเลย
<laughs> ไอ้ข้าวก็ใจว่าไม่ได้ออก ไม่ได้โชว์อะไรเออ
อ่า
ยังยังยังออกมาคิดออกมาคิด
นี่จะออกก็ได้ นี่ผมเลยหัวหลังกัดใจว่าเรา
อ่า
เฮ้ยมันปรับตัวเอากลางไม่ได้เลยกัน ถึงตกแต่งอ่ะ
นี่แค่ตามผมว่านี่
แต่ว่ามันปรับ
มันได้หยับโยก บับบับบับ
นั่นแหละได้ไม่กันเจอโยดมันตั้งอยู่
สิบแปด
เอาออกไปคือดีเออทุกอย่าง
ไปเจอก้าวกัดใจ
อืม
สิบแปด ข้าวเป็นตัวเดินทำไรเอ้ยลังซาดทำไรไม่ได้ สิบแปดแล้วป่ะ ถ้าพอว่าได้ก็ได้ โอ้เม่มเต็มนะว่าเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเรื่องมันผืนเนี่ย
ได้ ได้